สวัสดีค่ะ อ่า เรากำลังจะทำ ตำมะเขือ ตำมะเขือขม่า ภาษาอีสานก็ซุปอะไร ซุป ซุปบักมี่ ซุปบักมี่ คนเหนือเขาเรียกตำมะเขือขม่า ตำมะเขือขม่า ก็กล้องมันก็ไม่เป็นใจเลยนะ ก็พริก หอมแดง กระเทียม ปกติต้องเอาไปอะไร ไป อะไรนะ ไปเผาใช่ไหม แต่ที่นี่อ่ะ ไม่มีหาที่เผาไม่ได้ ก็ต้องใช้ไอ้ อบเอา อบเตาอบ ง่ายดี อบพริก อบกระเทียม มะเขืออะไรก็เอาไปต้ม ก็ตำพริกเสร็จก็ใส่มะเขือแค่นั้นเอง ก็ ตำให้ละเอียด กินอาหารพื้นบ้านพื้นบ้านมากบ้านนี้ ก็ทำหมู หมูปิ้งด้วยนะ แต่ไม่ได้ปิ้งนะ ก็เอาไปใส่เตาแอร์ไฟ อืม ง่ายดี ตำเล้งเล้งเล้งก็ พริกอะไรเข้ากันก็เสร็จแล้วนะ ไม่ใส่พริกเยอะใส่พริกสองสามเม็ด เพราะว่าลูกกินก็ไม่ได้ อีกอย่างตัวเองก็กินเผ็ดไม่ได้แล้วล่ะ แก่แล้ว แก่แล้วกินเผ็ดไม่ได้นะ แต่ก่อนนี่ตอนเป็นวัยรุ่นนะ หืม เท่าไหร่เท่ากัน เดี๋ยวนี้แก่แล้ว อ่า เป็น อ่า กรดไหลย้อนไง กินเผ็ดไม่ได้ กระเพาะมีแผล ใส่ทำอาหารใส่แค่พริกแค่สองสามเม็ดแค่นั้นอ่ะ ก็สาหัสละแสบท้องละ กินหนักกว่านี้ไม่ได้ เข้าโรงพยาบาลอย่างเดียว หมอบอกอย่า อย่ากินเผ็ด ทำให้ เพราะว่ากระเพาะตัวเองมีแผลอยู่ เราไม่เราไม่ไม่ตำละเอียดมากนะ มันเละไม่น่ากิน ก็แค่หยาบๆอะ เด่นเข้าตานะ ได้เรื่องนะ ต้องหุงข้าวเสร็จ ข้าว ใช้ข้าวหอมมะลิผสมกับข้าวอ่าอินเดียนะโหข้าวออกมาสวยมากเม็ด เม็ดสวยมาก แล้วก็หอมมากเลย แต่ก่อน ไม่เคยกินนะข้าวอินเดียพอมาอยู่ออสเตรเลียนี่แหละ เพราะว่าไปกินร้านอาหารอินเดียบ่อย เม็ดข้าวก็สวยมากยาวๆสวย ก็เอามาผสมกับข้าวหอมมะลิหืมอร่อยมาก เสร็จแล้วนะ เราจะปรุงแล้ว ก็จะไม่ได้ใส่อะไรมาก เพราะว่า ก็ใส่ปลาร้าใส่ผงชูรสใส่ผักแค่นั้นเอง เราไม่ให้เห็นยี่ห้อปลาร้านะ เพราะว่าไม่โฆษณาให้ <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณา ไม่ได้ค่าโฆษณาจากจากเจ้าของ ใส่เกลือนิดนึงปลาร้ามันเค็มอยู่แล้ว ก็ใส่ผักผักรวมนะ ต้นหอมผักชี ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะ ครกนี่เก่านะ ใช้มาเป็นสิบปีแล้ว ยังไม่ทิ้ง รอไปเมืองไทยก่อนจะหิ้วของใหม่มา หิ้วขึ้นเครื่องเลยนะ น่ากินใช้ได้ทีเดียว ซุปมะเขือนะ ซุป บักมี่ <laughs> ตำมะเขือขม่า ชิมก่อนนะครับ เกลือนะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเป็นเอ่อ ทำอาหารใส่ใส่แต่น้ำปลาร้าใช่ไหม เดี๋ยวจะทำปลาร้าขายเองละ ที่ไม่ทำเพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่ทำเพราะกลัวรวย รวยไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหน เลยปล่อยให้คนอื่นเขาทำไปก่อน อาจจะทำเล่นๆก็ได้ กินปลาร้าเยอะเหลือเกิน ทำเองขายเองกินเอง อืม อร่อยใช้ได้เลยนะ ซุปมะเขือ ตำมะเขือพม่า อะไรนะ ซุปบัก ซุปบักมี่ ภาษาอีสานอะ ดูซะก่อน น่ากินใช่ย่อยนะ ก็มีทำอันนี้ด้วย ตำส้มโอ เสด็จไหม หมูเสร็จแล้ว บ้านนี้นะ ทำหมูอบนะ ต้องเอาแห้งๆ ไม่แห้งกินไม่ได้กลัว เห็นเลือดไม่ได้เลยนะ กลัว มีเลือดป่ะเนี่ย มีตับด้วย อืมอร่อยมาก อืม <laughs>